โอเคผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Among Us นะครับผม ซึ่งเป็นคลิปแรกที่พูดได้เลยว่าผมมาเปิดเกมอีกแล้วคือเราอัดเกมแปลกๆกันบ่อยมากเลยช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าใครกันในนี้ที่เป็นคนท่อแร่นะครับผม ทำทาสก่อนเลยจังหวะนี้ครับ โอเคมี สีชมพูอยู่ในห้อง นี่ โอเคไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องดับไฟไหม สีแดงซ่อมไฟ สีแดงไม่น่าใช่ อาศัยอยู่คนเยอะๆไว้ก่อนดีกว่า ฟึบปึ๊บโอเค เคลียร์ขยะครับ เนี่ยเป็น quest ที่ผมเกลียดที่สุด quest อ๋อต้องทำอย่างงี้ เอ้ยสีฟ้าเดินเข้ามาอย่างงี้อย่านะอย่านะกลัวนะบอกเลยกลัวนะ <laughs> อ้าว ที่ทำคอมตรงนี้ โอเคครับ เมื่อกี้อยู่ด้วยกัน4คนเลยเหรอ แคทตามผม ตอนนี้ยังไม่มีบุคคลน่าสงสัยผมว่าเดี๋ยวผมจะไปดูกล้องหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ก่อน Fix Filing เดี๋ยวผมไปดูกล้องหน่อยดีกว่าผมรู้สึกว่าผม อยากเห็นอะไรบางอย่างมีคนดูกล้องอยู่แล้ว โอเคสีม่วง ยืนอยู่ ตอนนี้เหมือนเขาต้องการที่จะแยกคนสองกลุ่มออกด้วยกัน โอเคสีม่วงไม่น่าใช่ ดูกล้อง นี่สีเขียว สีฟ้าดอนนี่ปั่นน้ำ มีสีแดงอยู่ที่นี่ไปตรวจชีพจร แล้วก็ สีเขียว เขาจะลงท่อไหมครับ <laughs> เขาจะลงท่อไหมกลัวมากเลย เขาน่าจะทำ quest ซ่อมสายไฟอยู่โอเค ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแป๊บหนึ่งนะสีส้ม ผมว่าอาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ดอนนี่ทำ quest ตรงนี้ไม่มีใครมาใช่ไหมดูก่อนกลัว เฮ้ยไม่ทำจริงเหรอ สีส้มเดินแปลกๆอ่ะ เอ๊ะแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราเริ่มได้เบาะแสอะไรหลายๆอย่างสีส้มอยู่กับสีเขียวเมื่อกี้นี้บนขวา เฮ้ย ปิดทำไมอ่ะ สีน้ำเงินสีชมพู สีส้ม ถ้าเราเจอศพสีเขียวแถวนี้ make sense ได้เลยว่าสีส้มเป็นคนทำโอเคเขียวอยู่นี่ เราจำได้ว่าเรามี quest อยู่ห้องล่าง โอเค quest สุดท้ายแล้วทุกคน task สุดท้ายตอนนี้ task เราใกล้เสร็จแล้วครับโดยที่ฆาตกรเหมือนจะยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยหรือว่าฆ่าไปแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องไปดูห้องชีพจรหน่อยละ ไอ้ปันอยู่นี่ ทุกคนอยู่ดี เอ้าอยู่ดีกินดีเฉยเลยไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเป็นไปได้อย่างไรกันนี่เวลาผ่านมานานมากแล้วนะ แยกคนอีกแล้ว สีเหลืองอยู่ตรงนี้โอเคโอ้ยอย่าอยู่เยอะอย่าอยู่เยอะน่ากลัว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  อยู่เยอะน่ากลัวนะอยู่เยอะน่ากลัวนะ เฮ้ยตอนนี้เราเดินกันฉลาดมากเลย ไม่กล้าอยู่กับใครเลยตอนนี้มัน แต่รู้ว่าสีม่วงอ่ะสีม่วงน่าจะไอ้นี่ได้สีม่วงน่าจะไว้ใจได้นะตอนนี้นะครับ อุ้ยฆาตกรรมในห้องนี้เหรอ คนมันเยอะ ไฟดับด้วยเจ๋งเลย ไฟติดแล้วใครซ่อมอ่ะสีแดงเหรอ สีเขียวอยู่นี่สีเหลือง imposter เอ๊ะ แปลกใจมากๆที่ไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นโอ้โหโอ้มาทำไมนี้เยอะเนี่ยเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกโอ้โห แป๊บนึงนะกูจอเลยอะกูจอดูเลยตอนเนี้ย สีชมพูสีขาว สีเหลือง สีฟ้าสีม่วง มันคนมันอยู่เยอะมันดูมากอ่ะมันดูยากอ่ะ โอเค ชมพูกับเหลืองยืนซ้อนกันอยู่สีขาวสีแดง มันยืนซ้อนกันแล้วมันดูยากอ่ะใครมันเหลือทาร์กแล้วถามจริงอุ้ยมึงแยกออกมาเถอะมันอยู่กันเยอะเกินไปอ่ะมันแปลกๆมันอยู่เยอะมากเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวชมพูกับเหลืองเนี่ยกำลังจะซวย อ่ะกูเข้าไปยืนนะ <laughs> เนียนกริบเลยนะพยายามดับไฟดีนี่พยายามดีนี่ เขียว ทำไมมันไม่ยอมมาทำ quest สุดท้ายวะ ว่ายังไงครับ
ว่ายังไงครับ
ไม่มีใครทำทาสเลยเหรอ
ทุกคนฟังผมนะ
อ่ะฮะ
ผมเห็นคนชื่ออมองลิน สีฟ้ากระโดดลงหลุมต่อหน้า
<laughs> เมีย
เต็มเต็มตาเลย
จริงปะ
บาย
จริงจังไม่จริงโจสั่งโกโก้ได้โอวัลติน
นี่
ใครยังทำทาสไม่เสร็จบ้างอะ
ใครทำทักไม่เสร็จสงสัย
ผมยังทำไม่เสร็จผมยังทำไม่เสร็จ
หมดแล้ว
เราทำเสร็จแล้ว
แล้วเอายังไงอ่ะคือโหวตทิ้งเลยใช่ไหม
โหวตสีฟ้าแน่นอน
ฟ้าเหรอ
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ได้ มีอ้าวสีฟ้าไม่มีอะไรแก้ตัวเลยเหรอ
พูดอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่เนียนหรอก เอ๊ะนี่เราลงหลุมไม่เนียนเหรอ
เนียนโอ้โห
ไม่เนียน
โอ้วิโอ้ไม่เถียงหน่อยเหรอ
ออกมาขนาด
เกลียด
โอ้จบเลย
แล้ว
พี่ขอโทษลี
โอ้ โหทะลุหลอด
ปวดตัวเองด้วย
รู้หลอดเลย
ลาก่อย
โอเคครับ
ไป
ไม่ได้ตั้งใจเหลือคนนึงอยู่ดีอะ
ไปเดี๋ยวเราตามสีม่วงไป ทำทาร์กซะ ทำทาร์กซะสีม่วงไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าพาไปหาฆาตกรคนที่ถูกต้องเดี๋ยว เราเดินตามสีม่วงไปดีกว่าเดี๋ยวเขาเหลือทาร์ก ไอ้ชมพูนี่ไม่น่าสงสัยมันเดินซ้อนเข้าไปเรื่อยเลย เอ้ย เดินแยกก่อนเลยกูแยกก่อนเลยอ่ะ3 คนเว้ย ไปดิ ไปดิ โอเค The last task task สุดท้ายเพื่อชัยชนะเร็ว task สุดท้ายฟิว เรียบร้อยโอ้
เยียบ
Easy
แต่เมื่อกี้ใครเป็นอีกคนน่ะ
ใครเป็นยอมรับมาซะ
เออ
ให้เราเฉลยไหม
ใช่ใคร
เฉลยเฉลยเลย
โดตตี้
โอ้โหรถบอกข้ามไม่ได้คนเยอะเกิน
<laughs> โอ้ ค่ะคือตามเมื่อกี้พูดตรงๆว่าเกมเดินยากมากเพราะว่ามันอยู่ติดกันเป็นกลุ่มหมดเลยอ่ะ <laughs> มาโอเคมาเดี๋ยวเราต่อรอบที่2เกมที่2ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Crewmate อีกแล้วครับจังหวะนี้โอเคครับเริ่มตานี้โดยการที่เราเป็น crewmate อีกแล้วเราจะไปทำ quest ที่เสี่ยงที่สุดกันก่อนเลยดีกว่านี่เลยใกล้ๆท่อเลยนะ ปิดประตูเฉยเลย น้ำเงินเขียวเหลืองแดงส้ม น้ำเงินเขียวเหลืองแดงส้มน้ำเงินเขียวเหลืองแดงส้ม ตอนนี้ผมอยู่กับสีแดงผมไม่รู้ว่าสีแดงไว้ใจได้ไหม อ้าว แผนไวเหรอ
ศพอยู่หน้าประตู
หน้าประตูเลยอ่ะ
เออ
หน้าประตูตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้เดินไปเจอ
เดินผ่านศพมานี่ทำไมเดินผ่านศพมาล่ะ
อ้าวเมื่อกี้กูก็เดินมาพร้อมกับกลุ่มสี่คน
ใช่แต่พอมึงเดินมาปุ๊บแหละกูเห็นศพเลยนะ
เมื่อกี้คนที่เข้าห้องไฟจำได้ว่ามีน้ำเงินเหลืองเขียวแดงแล้วก็มีนี่เหลียง
อะไรคือเหลียง
น้ำเงินเหลืองเขียวแดงแล้วก็ดำ5คนที่อยู่ในห้องซึ่งพี่อ่ะเดินเข้ามาตอนว่าตั้งแต่เริ่มเกมปุ๊บคือเดินลงมาดิ่งห้องนี้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นพี่จะไม่เห็นศพแน่
ๆเมื่อกี้เดินออกมาจากจุดเริ่มต้น แล้วก็เจอผ่านกับคนที่เจอศพอ่ะ จะเป็นกลุ่มเท่าไหร่
กลุ่มน้ำเงินเหลืองเขียวแดง
ใช่
ส้ม
ใส่ชมพูเพราะว่าเขาเดินผ่านมาตรงนั้นพอดี
ไม่อาจจะเป็นลักที่ stealth
self report หรือเปล่า
ได้ไงพี่ผมไปห้องปั่นไฟแล้วก็เดินกลับมาแล้วเจอลิงเดินสวนทางมา
ลูก skip ก่อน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 
มันไวไปไหม
มัน no information อ่ะมัน ไม่มีข้อมูลอ่ะ
ใช่ไม่มีข้อมูลอะไร
เมื่อกี้เดินไปก็เจอพร้อมกัน4-5 คนเลยเมื่อกี้
โอเคครับ รอบนี้เราได้เสียผู้ชีวิตรอดไปแล้วหนึ่งคนหนึ่งคน <laughs> ทำไมต้องรอเรือวะไม่เข้าใจ โอเคครับมาเรามาดูกันต่อสีม่วงโอ้โห โอ้โหมันอยู่อะไรกันห้องนี้วะเนี่ยอ้าวมีคนหลุดไปแล้ว สีชมพู ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าวะ ลองไปดูกล้องกันดีกว่า ไอ้ม่วงแม่งเดินตามกูแปลกๆนะ ใช่ปะเนี่ย กูกลัว ใช่ม่วงกูวะ อ้าว
ว่าไงเจอศพตรงไหน
ผมเจอศพอยู่ทางห้องขวาบน
ขวาบนห้องห้อง med bay เหรอ
ใช่ครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่ม่วงแน่ๆเพราะว่านี่อยู่กับม่วงซ่อมไฟอยู่กับม่วง
ใช่
ผมอยู่ห้องด้านซ้ายล่างเป็นห้องน้ำ
แต่ตอนขึ้นมาขวาบนตอนที่ผมเดินผ่านกับพี่อ่ะ ชมพูเดินไปทางขวา
ชมพูพี่เห็นอยู่
เฮ้ยแป๊บหนึ่งออม
ผมว่าชมพู
ว่า
พวกมึงลอง ตอนนี้คิดอยู่ว่ารักบอกว่าไอดีเห็นไอเดินผ่านศพแต่ไม่ report
เอ บวกกับที่ว่า
สงสัย หรือเปล่า
คำให้การของครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้บอกว่าแอนเดรเห็นศพแล้วทำไมไม่ report โอเคมั่ว
ไม่พี่เดี๋ยว
ชมพู
ขอฟัง
พูดดิพูดมา
มันจะได้ปะเนี่ยตอนเนี้ย
พูดมา
คือที่ผมอะไรที่ผมเห็นศพผมไม่ได้เห็นคือผมแบบเดินคือผมส่องดาวอยู่แล้วผมเดินออกมาจากห้องแล้วผมก็เดินไปจะเดินไปซ่อมไฟตอนนั้นไฟดับใช่ไหมเออแล้วผมก็เดินมาอีกตรงนึงเว้ยแล้วผมก็มาอยู่กับรักอ่ะตอนนั้นอ่ะไอ้รักมันก็อยู่กับผมตอนที่ไป report ศพอ่ะตอนนั้นอยู่กันสี่
แต่เดี๋ยวนะ quest ส่องดาวมันไม่ใช่อยู่ใกล้ๆ MedBay
ก็ quest ส่องดาวก็ quest ไอ้ quest ส่องดาวไงไอ้ quest ที่มันไม่ทันแล้วเลย
คอนเทนต์
ยูทูบเบอร์
จัด
โอเคครับถ้ามันถูกหมายความว่าเราเหลือคนแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นฆาตกรแต่ถ้ามันผิดหมายความว่าสองคนม่วงไม่น่าใช่แน่ๆหรือว่าม่วงมันซื้อใจเหรอวะ เหลืองมาด้วย ไม่ไว้ใจเลยอะ ไม่เห็นใครในกล้องเลย เดี๋ยว มันไวจังเลยอะ เดี๋ยว ทำไมกูถึงเห็น ผมจะลองกดปุ่มไปถามมันดีกว่า มีคำถามสงสัยครับ
ครับ
สีเหลืองครับ สีเหลืองครับ
สีเหลืองพิมพ์ข้างบน
สีเหลือง
โอเคคือสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้นี้ก็ยังอยู่ด้วยกันที่กล้องแล้วพอกดเข้าไปดูกล้องปุ๊บไปโผล่อยู่ใกล้ๆห้องใกล้ๆออฟฟิศได้ยังไงทำไมเดินไวจัง เดินจริงดิ
เมื่อกี้
แปลก
Purple saw me too เห็นเหรอ
ไม่ผมดูกล้องอยู่
นี่ก็ดูกล้องอยู่เหมือนกัน
ผมอยู่กับโฟแล้วทีนี้สีเหลืองเดินมาเลย มาอยู่ขวาบนน่ะ
ๆเออใช่ครับผมยืนยันได้
คือตอนนี้คือที่สงสัยคือทำไมเหลืองถึงไปไวมากเลย
แก ลองไหม
เฮ้ยทำไม
มันต้องตัดแล้วเหรอ
ห้าคนเสี่ยงคัดคนออกเหรอ
เออ
Then I saw red scan เห็นใช่ไหมเมื่อกี้คือเห็นสีแดงสแกนใช่ไหม
เฮ้ย ถ้าแต่ถ้าเราคัด
ใช่ ผมเห็นสีเขียวสแกนด้วย
ออก
ถ้าคัดออกคนนึงแล้วอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้เล่นได้
ไม่
โอเคคัดออก
อ่ะคัดออกแล้วกัน
ไม่รู้ว่าใช่ไหมเอาอะ
แต่มันเดินไวเกิน
มันเดินไวแปลกๆอะคือมันเดินไวแปลกมากเลยอะ
ถ้าใช่คือ
บายกู๊ดบาย
<laughs> ฆาตกรอีกคนพูดอย่างนี้ <laughs> กู๊ดบา
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวเลยว่ะ
วิญญาณ
ยอมผมบอกแล้วไอเดเป็น
วิญญาณโคนัน
คอนเทนต์ทะเล
โอเคครับตาที่3ผมก็คงยังเป็น crewmate อยู่ผมเป็นคนดีผมบอกแล้วโหแต่มันเดินไวมากเลยเดินไวจริงอะเนี่ยสีม่วงอยู่นี่สีฟ้าอมองลินอมองลินสีส้มสีส้มสีฟ้านี่ สีส้มสีฟ้าสีฟ้าเดินใกล้ๆกันมาสีขาวไปไหน เอ๊ะสีขาว มันเดินไวกันจริงๆนะเนี่ย ชมพู น้ำเงินม่วงส้มอยู่ที่ไฟฟ้า ตอนนี้เดินกับส้มแล้วกัน ปิดประตูห้องอย่างนี้ เจอศพที่ห้องชีพจรครับ
ประจร
ชีพจรโอ้
เห็นเลยนะเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้ การว่ายังไงนะดูกล้อง
คือที่ผมดูกล้องอยู่นะ คือผมเปิดไปตอนเจอศพพอดี
อ้าวแล้วเห็นคนไหม
เห็นมือไหม
อยู่คนเดียว
เห็นอะไรนะ
นิก
นิก นี่คุณกำลังจะหมายถึงผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่เห็นอยู่กับศพเห็นอยู่กับศพ
โอเค
ข้อมูลเฉย
โอเคไม่แปลก พี่จะเห็นพี่คนเดียวเพราะว่าพี่เดินแยกออกมาจากไอ้ปันไอ้ปันก็เห็นพี่อยู่ พี่ยังไม่ทันได้จะเดินเข้าไปข้างในเลยแล้วพอจะพี่จะเข้าไปเช็คชีพจรคือจุดมุ่งหมายคือจะเข้าไปเช็คชีพจรแล้วก็เห็นประตูมันปิดอยู่พอปลดรหัสเข้าไปปุ๊บก็เห็นเหลืองนอนกองเลย
แต่ผมจำได้มันมีเหลืองกับผมที่อยู่ในห้องปั่นไฟแล้วขึ้นมา
น้ำเงินพี่เห็นอยู่ตอนที่เดินขึ้นไปข้างบนมีหมวงเรื่องน้ำเหลือง หมวงพ่อไงม่วงเหลืองน้ำเงินเห็นอยู่ skip ไปก่อน
แต่ผมเห็นสีดำเดินผ่านนะ
ฮะแล้วทำไมเพิ่งมาพูด <laughs> โอ้ยสับสนคำพูดไปหมดแล้วแกเอ้ยโอเคครับผมจังหวะนี้มีคนได้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน โอเค accept โอ้ยโหมันปิดอย่างนี้เหรอปิดโอกาสมากเลยนะมีคนตายปะเนี่ยมีคนตายปะเนี่ยกลัวมีคนตายมากเลย <laughs> ส้มขาวม่วงโอเคเราจำไว้ส้มขาวม่วงส้มขาวม่วงเขียวเขียว โอเคเราเดี๋ยวเราไปที่ specimen room โอเคปุ๊บ electrical 2คน admin 2 weapon ไป commu 3คน ประตูตรงออฟฟิศปิดออฟฟิศเหลือคนเดียวมานี่คนหนึ่งไอเดย์เฮ้ย <laughs> ผมขอยืนยันฆาตกรครับเห็นกับหน้ากับตาเลยสีชมพูลงหลุม
โอ้
เห็นกับตาเลย
โหวตโหวตโหวต
เห็นกับหน้ากับตาเลยเดินกะจะเดินออกมาคือเห็นว่าห้องแอดมินคือเมื่อกี้ดูห้องแอดมินอยู่ห้องแอดมินมี2คนกะจะเดินออกมาดูว่าใครมาปุ๊บผมเห็นสีชมพูฟู
เบียวเป็นมาริโอใช่ไหม
bye bye โอเคครับฆาตกรไปแล้วหนึ่งคนอย่างรวดเร็ว แม่ก็ไม่คิดว่ามันจะไปง่ายขนาดนั้น <laughs> ง่ายเหมือนกันนี่นะ <laughs> เดี๋ยวไปฝั่งโน้นดีกว่า มีน้ำเงิน ม่วงโหมาเยอะเลย มาเยอะเลยรอบนี้ โอ้เรามี quest ทำในนี้ดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปทำในนี้ก่อน โอเคมา แคท กลัวแคทอะ แคทเงียบมาก หวังว่าแคทคงไม่ใช่ปิดไฟแคทอยู่นี่ม่วงอยู่นี่น้ำเงิน ผมว่าคงไม่มีใครใช้ช่วงเวลา แอบเหลาคนนะ เปิดห้องน้ำมัน มีคนดูกล้องอยู่สีแดงอยู่นี่ ดูว่าในนี้มีศพไหม น้ำเงินอยู่นี่โอเค เฮ้ย มึงเข้ามางี้กูกลัวเลย เจอศพในห้อง ขวาล่างห้อง specimen ที่ว่า จะมีการไอ้แยกของอะแยกเพชรแยกหัวกะโหลก
ซ่อมไฟ
แล้วก็แน่นอนครับเมื่อกี้ผมก็อยู่กับม่วงเช่นกัน
ผมเพิ่งมาซ่อมไฟครับ
อยู่กับแดงครับ
รูดบัตรรูดบัตร
รูด
รูดบัตรเหรอ
เดี๋ยวรูดบัตรแต่ตอนแรกที่เราไปเราไม่เจอคนเลยนะพี่ออม
น้ำเงินอยู่นี่โอเค ใช่ ไม่มันจะดับไม่ก็มันดับตอนหลังที่ผมเข้าห้องมาแล้วเอ๊ะ
ก่อนหน้า
ยังไงรูดบัตรแต่ผมไม่เห็นคนนะ
ฮะ
เอ๊ะ
เอ๊ะหรือว่า
ระวังนะต้องคิดดีๆนะ
เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
รูดบัตรในความคิด
มันเป็นยังไงเป็นยังไงสิ ลองดูสิเฮ้ยผีจะชนะยังไงในเมื่อมันไปแล้วคนหนึ่งโอเคได้อาท้าเอง
คนไหนคนไหน
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
คอยดูที่จะกลับมาล้างแค้น
เฮ้ยเป็นจริงป่ะเนี่ย
โน
โอลีชิต <laughs> ชิบหายแล้วเหลือคนนึงใครวะ บอกรูปบัตรแล้วไม่เห็นคนมัน พี่ไม่เห็นจริงๆนะเว้ยฟืดเลื่อนขึ้นมา ลงมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เริ่มสงสัยละ อยู่ตรงนี้ครบเลยฟ้าแดง ฟ้าแดงม่วง ฟ้ามีความน่าสงสัยมากอมองลินอมองลิน ผมเชื่อใจสีม่วงของผม ฟิล ถ้ามึงเชื่อใจกูมึงเดินตามกูมากูจะไปทำ task ไม่มาหน่อย สงสัยมันคงจะให้เราดู โอเคสีม่วงสแกนจริง สีขาวโอเคสีขาวไม่ใช่ด้วยสองคนนะลงมา โอเคตอนนี้เราไว้ใจได้แล้วว่าสองคนนี้ไม่ใช่แน่ๆสำหรับสีม่วงและขาว ตอนนี้ก็เหลือแต่แดงกับฟ้าถ้าแดงตายฟ้าเป็นถ้าฟ้าตายแดงเป็นโอเคไม่มีอะไร ไปมากกว่านี้แล้ว แป๊บนึงนะขอเข้าไปดูชีพจรก่อน คอม disable โอเคคอมกลับมาแล้ว อยู่ครบทุกสีUploading data โอเค อัปโหลดในห้องนี้เหรอวะเนี่ยไม่เอ้ย โอ้น่ากลัวว่ะห้องนี้ ใครวะใครวะใครจะโผล่มาฆ่ากูตอนไหนก็ได้เนี่ยโอเคครับเหลือสุดท้ายแล้ว ทักสุดท้ายอยู่กับใคร โอ้ยประกายแยกคนอีก ไม่กล้าอยู่ใกล้เลยวะ <laughs> ไม่กล้าอยู่ใกล้อ่ะอมองลินอมองลินสีฟ้าไม่กล้าอยู่ใกล้เลย ไม่ฟ้าก็แดงละ แล้วมันจะยืนนิ่งๆกันทำไม นั่นว่าแล้ว ฆ่าโชว์หน่อยดิ ฆ่าโชว์เลย
เฮ้ย เอางี้เลยนะ เฮ้ยเอางี้เลยนะ
เมื่อกี้
ต่อหน้าเลยใช่ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยตอนเนี้ยผมมี2 opinion ไม่ฟ้าก็แดงเพราะว่าม่วงขาวสแกนม่วงขาวสแกนไม่แดงก็ฟ้าแน่นอนสักคนหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าหนู สแกน แต่เมื่อกี้ หนูดูอยู่นะมันเห็นแค่ท่อนล่างไม่เห็นท่อนบนเลยไม่รู้
คือเมื่อกี้เนี่ยเห็นเหมือนจะเป็นสีสีหนึ่งแต่ผมจะรอโหวตตอนใกล้หมดเวลา
อ้าว
ไม่ให้ได้แก้ตัวด้วย
ของมัน
เมื่อกี้เห็นแค่ข้างบนนะ
สีอะไรออม
เอ้ย
เห็น
เหลามาเหลามา
แค่ท่อนล่างอะ
ไม่รู้อ่ะคือ
ท่อนล่างอะเมื่อกี้สีม่วงยืนซ้อนกันเยอะ
มันยืนซ้อนกันเยอะอะแล้วเห็น
ซ้อนกันสี่คนอะแล้วหนูไม่ได้ซ้อนอยู่คนเดียวเพราะว่าหนูกำลังดูอยู่ว่าหนูไม่ได้เป็นแน่
มีความสงสัยสีฟ้า
เอาใครครับต้องโหวตแล้ว
ไม่รู้อ่ะโหวตแดง
เอา
อ้าว โอเค ถ้าฟ้าไม่ใช่ก็แดง แน่นอน
เดี๋ยวที่สุด
กูว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วจริงๆด้วย ว่าแล้วจริงๆด้วย แม่งเอ้ยเอาเวลาให้หมดอย่านะอย่าเวลาอย่าหมดก่อนนะ cooldown มันอย่าเพิ่งโหลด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 นะ cooldown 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 อย่า cooldown cooldown ช่อกดเร็ว เรารู้แล้วใช่ไหมช่อเรารู้แล้วใช่ไหมช่อพี่เชื่อว่าเรารู้ พี่เชื่อว่าเรารู้ พี่เชื่อว่าเรารู้
ไม่คือหนูรีบกดไงหนูกลัวเพราะว่ามันฆ่าอีกคนเดียวก็ชนะ
ช่อพี่เชื่อว่าเรารู้
แน่ใจเหรอ
แน่ใจก็เราสแกนพี่ก็เห็นเราสแกน
ออมมึงสแกนด้วยหรือเปล่า
กูไม่ได้สแกนเพราะกูไม่มี quest สแกน
มึงก็เปล่าไอ้เหี้ย
มึงยังไม่ต้องมาโวยกูเห็นมึงอย่า
ฆาตกรตัวเก่า
อย่างนั้นแหละ
ขอโทษไม่ใจร้อนไปหน่อย
ใจ
ชนะไปแล้วดิ
ใจร้อนไปหน่อย
ดิมึงใจร้อนไปไหน
บอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ยกูสาห์เนียนตั้งนานดิ
บอกแล้ว
พี่คือกูจ้วงคนหนึ่งไปแล้วเว้ยแล้วพี่อองแม่งเดินมาแบบ โดดลงท่อพอ
บอกแล้วว่า
ถ้ามึงกด report อ่ะแล้วออมเอามาปุ๊บบอกออมเห็นออมเดินมาพอดีแล้วเจอศพ
บอกแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันเหลือ 3 คน
เนี่ย เนียนเลยด้วย
เหลือ 3 คนแล้วสีแดงถ้าสีแดงเมื่อกี้หายไปสอง
บอก ไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือเนี่ยรีบไปซ่อมไฟแล้วพูดอยู่กับว่าเชี่ยเวลาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
รีบคิวกูดาแม่งเหลืออีก2 วิอ่ะโอ้
กูแม่งแบบโอ้
แล้วหนูรีบกดก่อน
ช่อ
มันเร็วมันนานไปไหม
อะหนูรู้เลย
คือเนี่ยคือเนี่ยกะว่าจะรีบวิ่งไปเพื่อให้ไปกดเปิดให้มันกดปุ่มออฟฟิศได้ไง
พี่ออมต้องขอบคุณหนูนะ
ขอบคุณจริงๆ